บอลลี่บอลลี่ทุกคน เฮ้ย อ๋อ ทิชชู่ เฮ้ยอ๋อโทรศัพท์ เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์
ตอนผมทำงานนะ หัวหน้าไม่เห็นหรอก ตอนผมลงฟุตนะ หัวหน้าก็ไม่เห็นอยู่ดี ตอนผมเช็คงานนะ <laughs> ก็ยังไม่เห็น
ไอ้ดอมมึงเล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
โอ้โห
ทำการทำงานแม่งก็ไม่ทำ
เพิ่งวางไปเมื่อกี้
แป๊บเดียวมึงถือโทรศัพท์กูเห็นอยู่กับตา
โอ้โห โทรศัพท์ยังไม่ได้เปิด
มึงเวลาไม่ต้องมาปิดจอกูเมื่อกี้กูเห็นเลยจังหวะกูเดินมาปุ๊บนี่ถือโทรศัพท์ตอนทำการทำงานมึงทำยังงานมึงทำยังแต่โทรศัพท์นี่คือเร็วเลย
วางเมื่อกี้โอ้โห เอาเลยเอาให้สุด
พักนิดๆหน่อยๆกูไม่เล่นโทรศัพท์งานไม่เดินเลย
เอาให้สุด
มึงเข้าใจไหมทำการทำงานกูจ้างมาไหมจ้างมาเล่นโทรศัพท์กูไม่ต้องก็ได้
เออ
มึงตื่นขึ้นมาฟังกูมึงอย่าเล่นโทรศัพท์ อย่าให้กูเห็นว่ามึงเล่นโทรศัพท์อีกนะ
ไอ้เอ๋ย กูหยิบนิดเดียวไอ้เวร
เงินแม่บนตู้เย็นน่ะผมเอาไปเองผมขอโทษ สมพงษ์เมียนายที่มีชู้น่ะฉันเอง ใครก็ได้บอกให้ใครก็ได้ ใครก็ได้บวชให้กูทีใครก็ได้
여전히 나는 혼자 어둠이 내려 갈 곳을 잃어.
จ้า กูจะเชื่อ ข้าคือ เมียน้อยเจ้าเมียน้อยเจ้า
ทำไมมาทำงานสาย
เฮ้ย อย่าทำน้องผมครับถ้าจะทำน้องผมข้ามศพผมไปก่อน
พี่เอทำงานดีไปเลื่อนขั้นหนึ่งตำแหน่ง
พี่ไอ
เชียไม่เป็นไรนะดอมพี่อยู่กับมึงเสมอ
ไกลมาก
เออจริงด้วยวันนี้คอมมาส่งแล้วสเปคแรงๆที่ต้องการด้วยบุ๊ไป
แม่ แม่ ช่วยพี่ด้วยแม่
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่ข้างพี่เสมอ
เออไอตัวบอลน่ะฉันกดมาให้ละไปเลยขอบสนาม
ดอม
โอ้
พี่บอกแล้วใช่ไหม งานอ่ะ ทำไมไม่อ่านให้ดีเรื่องแค่เนี้ย
โอ้ ขอโทษ ผมขอโทษ
มึงหัดจำใส่หัวกะโหลกว่าง
ผม
ง่ายๆอ่ะแก้แล้วก็อีกเนี่ยเหรอกราฟิกเกรด3อ่ะคิดแค่นี้เหรอ
โอ้ย ผมจะไม่ทำผิดอีกแล้ว
เออ
ผมขอโทษ
จำใส่หัวมึงโอ้ยเด็กนี่
ผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษผมจะรีบแก้
เฮ้ยแค่นี้ทำไม่ได้เหรอฮะ
พี่อาร์ต
ครับผม
มีอะไรให้ผมทำไหมครับ
โอ้ยบูน้องบูไม่ต้องทำแล้วไปกินข้าวเถอะเรา
เราไปกินข้าวแล้วโอเคครับผม
ก็ฉี่อ่ะ ดิฉันเห็นอะไรแวบๆหางตา ว่าชีพตัวเองหรือเปล่าอาจจะไม่ไหนลองดูอีกทีสิ ก็ปกตินี่นะไม่ฉี่ละ
ไม่ไหวแล้ว ทำงานเบลอหมดแล้วเนี่ย ตาฝาดนะ เบลอแล้วเนี่ย
คิดไปเองปะวะ
เฮ้ย เดี๋ยว บอกให้แต่งตัวกึ่งทางการมาไม่ใช่เหรอที่เนี่ยทำไมแต่งแบบนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวแต่งให้ใหม่วันพรุ่งนี้นะ โอเค
เออ เออ
นะเรียบร้อยพอยังหืม
ผมเป็นโรคเคี้ยวจอบแจ๊บทุกครั้งที่ผมเคี้ยวมันจะมีเสียงแบบจอบแจ๊บ
ดอมไหนกินจอแจดิ
ก็ผมเป็นโรคอะพี่
เฮ้ยดอมอย่าจอบแจ๊บดิ ยังมึงยังจะกินจอบแจ๊บอีก
ก็ผมเป็นโรคอะ
โรคอะไรโรคเหี้ยอะไรกินจอบแจ๊บยัง ทำไมมันถึงทำไม่ได้โอ้ทำไมมันถึงทำไม่ได้ฮะ เออนี่มันเดินอย่างอั้นอ่ะมาเพ่เลยสู่อย่ามาขวายมานี่มานี่ ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงเหมือนต้องมาไหว้กูละ ไปไหนมาอย่ามาสาย กินเหล้านี่หึงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไอเอนี่เมากะกินเหล้ากะ
ผมไม่ได้กินครับผม ผมโจดเหล้าครับ
โอ้โหกินนี่หึงหึงหึงปะโถ เบสเหรอ กินเหล้ามาก่อนเนี่ย
ผมไม่ได้กินครับผม ดม
โหดมมึงยังเมาขนาดนี้ถ้ามึงกี่มึงจะขนาดใดนะ ไอ้ดอมมึงไปกินเหล้ามาก่อนเนี่ย
เปิ้นบ่ได้กิน เปิ้น
มาห้าหมูนี้นะไปที่ห้องดำไป
តតតតឌីតាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់តតតតឌីតាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់។
ก่อนทำงานสมัครแต่ต่อไม่ใช่คนใช้ แต่
ไอ้ดอมไปเก็บของ
ก่อนวันแรกที่มาทำงานดูแลอย่างดี
ไอ้ดอมล้างสะอาดเลย
พอทำงานไปได้สักพักทุกนาทีมาลงที่ผมทุกวันนี้ผมงงทุกวันผมทำอะไร โอ้ อะไรเนี่ยผิดอะไรเนี่ย
ถูกกันให้หมด
โอเค
천천히 오래 걷고 싶어 until the end of time. 지금 난 간절히 원해 한 조각의
เอาฮะนี่กกขาขาวเย้าอัดลาดมักขนาดผู้เฒ่าผู้บ่าวลิ้นดาวดาวลิ้นดาวดาวพากันพิดพึงพากับเซิงอยู่หน้าเวทีสาวผู้ดีผู้สาวลำซิ่งสดจริงๆทั้งบวกทั้งอัดใส่กับวงบานเต้นดีลำมวนขอเชิญชวนหากว่าไปนอแม่นมักย้อนมักก่อนมักซอย